ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์โปรดกดหัวใจ กดไลค์ เซฟเก็บไว้และแชร์เพื่อสนับสนุนเรา นักคิดมั่งคั่ง Wealth Thinker มาเริ่มกันเลยกับซีรีส์ Wealth ก่อนใช้เงินให้ถามตัวเองว่าจำเป็นจริงๆไหม การใช้เงินอย่างมีสติคือกุญแจสำคัญของความมั่งคั่งถ้าคุณควบคุมการใช้จ่ายได้คุณจะมีโอกาสสร้างอนาคตที่มั่นคงมากขึ้น 1. อย่าใช้เงินเพียงเพราะอยากได้ แต่จงใช้เพราะจำเป็นจริงๆ ของบางอย่างดูน่าซื้อแต่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆ การใช้เงินแบบไม่มีการวางแผนจะทำให้คุณเสียโอกาสในการออมและลงทุน 2. รายจ่ายที่ไม่จำเป็นคือศัตรูของอิสรภาพทางการเงิน ถ้าคุณใช้เงินซื้อของที่ไม่จำเป็นคุณกำลังลดโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน เงินที่ใช้ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นอาจกลายเป็นเงินลงทุนที่ช่วยให้คุณรวยขึ้นในอนาคต 3. ใช้กฎถามตัวเองก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆ หรือแค่อยากได้ สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตฉันดีขึ้นหรือแค่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราว ถ้าฉันไม่ซื้อสิ่งนี้ฉันสามารถนำเงินไปทำอะไรที่มีประโยชน์กว่านี้ได้ไหม 4. การตัดสินใจใช้เงินวันนี้กำหนดอนาคตของคุณ ถ้าคุณใช้จ่ายแบบไม่มีการวางแผนคุณอาจติดอยู่ในวังวนของปัญหาการเงิน แต่ถ้าคุณใช้เงินอย่างมีสติคุณสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงและมีเงินเก็บเพื่อโอกาสที่ดีขึ้น 5. การมีวินัยทางการเงินจะช่วยให้คุณรวยขึ้นโดยไม่ต้องหาเงินเพิ่ม ไม่ต้องหาเงินเยอะขึ้นเสมอไปถ้าคุณบริหารเงินที่มีให้ดี หยุดจ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วนำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงแทน ก่อนใช้เงินทุกครั้งให้ถามตัวเองว่าจำเป็นจริงๆไหม แล้วคุณจะมีเงินเหลือเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า